สำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีนะคะจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าอาหารสตรีทฟู้ดจันทบุรีสตรีทฟู้ดสตรีทเฟสสวรรค์นักเดินทานนะคะรวบรวมร้านค้ากว่าหนึ่งร้อยร้านค้าออกบูธกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าค่ะ นายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะเปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าอาหารสตรีทฟู้ดจันทบุรีสตรีทฟู้ดสตรีทเฟสสวรรค์นักเดินทางที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีจัดขึ้นที่สนามสามเหลี่ยมทุ่งนาเชยอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเพื่อให้ผู้ประกอบการในจังหวัดและใกล้เคียงนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และพิษของเศรษฐกิจสามารถที่จะทำการค้าขายสร้างรายได้ให้มีเงินทุนหมุนเวียนสร้างสภาพคล่องและยกระดับสตรีทฟู้ดภายในจังหวัดจันทบุรีในงานค่ะก็จะมีการรวบรวมร้านค้าแนวสตรีทฟู้ดนะคะมารวมกันอยู่ที่นี่มากกว่าหนึ่งร้อยร้านค้า ทางด้านคุณจิรวุฒิสุวรรณอาจพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีท่านเปิดเผยค่ะว่างานนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ ตุลาคมนอกจากจะเป็นการยกระดับสตรีทฟู้ดภายในจังหวัดจันทบุรีและใกล้เคียงแล้วนะคะยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับเศรษฐกิจฐานรากและก็เชื่อว่างานนี้ค่ะจะกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวภายในจังหวัดได้มากขึ้นตลอดช่วง ห้า วันของการจัดงานเลยทีเดียว
คือจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและเป็นจังหวัดที่มั่งคั่งจังหวัดหนึ่งของประเทศนะครับเพราะว่าเรามีรายได้จากการขายผลไม้แล้วในขณะเดียวกันที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยเป็นเมืองแห่งอาหารแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับเป็นเมืองแห่งสตรีทฟู้ดเราก็เลยอยากจะ กระตุ้นเศรษฐกิจโดยพากลุ่มผู้ขายอาหารที่เป็นสตรีทฟู้ดเนี่ยมา แนะนำอาหารนะครับมาแนะนำ เมนูต่างๆที่เขาขายอยู่ตามจุดต่างๆของจังหวัดจันทบุรีเอามารวมกันแล้วเราก็เชิญ ชาวทั้งจังหวัดจันทบุรีจังหวัดใกล้เคียงนะครับเราประชาสัมพันธ์ในวงกว้างเพื่อเชิญชวนคนมาเที่ยว และก็ชิมอาหารที่เมืองจันทบุรีเราประชาสัมพันธ์กลุ่มเป้าหมายหนึ่งก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวด้วยนะครับที่เราอยากจะเชิญมาในครั้งนี้นะครับหวังว่า กิจกรรมในครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการใช้จ่ายของคนที่มีฐานะของจังหวัดจันทบุรีและนักท่องเที่ยวทำให้ผู้ประกอบการสตรีทฟู้ดเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นคนที่ ต้องหากินทุกวันนะครับจะได้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านนายอุกฤษวงทองสาลีประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรีบอกนะคะว่าจังหวัดจันทบุรีนั้นมีความโดดเด่นด้านของอาหารโดยเฉพาะอาหารที่มีสมุนไพรเป็นส่วนประกอบงานนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการโชว์ศักยภาพอาหารพื้นถิ่นให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักและลิ้มลองและยังเป็นการตอบรับกระแสการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารตามนโยบายของรัฐบาลนะคะที่ได้ผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวเชิงอาหารหรือ Gastronomy Tourism โดยยกระดับอาหารสตรีทฟู้ดให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันนั่นก็คือสะดวกสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน และก็เชื่อว่าการจัดงานนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการขายในจังหวัดได้เป็นอย่างดี
อาหารเนี่ยครับก็เป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่ทำให้เศรษฐกิจของเมืองจันทร์เนี่ยได้ตื่นตัวขึ้นมานะครับนั่นคือเหตุผลที่เราถึงจัดสวรรค์นักเดินทานเนี่ยในช่วงเวลานี้ในช่วงสตรีทฟู้ดเพราะฉะนั้นเพื่อให้เมืองจันทร์เนี่ยมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยตลอดทั้งปีนะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยเราอยากที่จะให้อาหารไม่ว่าจะเป็นทั้งวัตถุดิบของอาหารแล้วตัวอาหารเองเนี่ยเป็นเหมือนกับอีกหนึ่งเขาเรียกว่า เศรษฐกิจของในการขับเคลื่อนเมืองจันทร์ต่อไปในอนาคตครับการมีงานลักษณะอย่างนี้เนี่ยครับทำให้เราเนี่ยได้โชว์ศักยภาพเรื่องของอาหาร เรื่องของการเป็นตู้กับข้าวให้กับภาคตะวันออกนะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยเรากำลังจะขับเคลื่อนเมืองจันทร์ให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านอาหาร เรารู้อยู่แล้วว่าการมาเที่ยวเนี่ยก็คือการกินช็อปชิมต่างๆนะครับอาหารเนี่ยคือ choice สำคัญเลย คือตัวเลือกสำคัญเลยว่าทำไมกูถึงอยากจะมาเมืองจันทร์ไม่ใช่เพียงแค่คนไทยอย่างเดียว คนต่างชาติด้วยเราก็อยากให้เชิญชวนมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง gastronomy tourism เนี่ยครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการหนึ่งกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนเมืองจันทร์ต่อไปครับ